ร้อยเอ็ดเจอปัญหาขยะล้นเมืองฮะเพราะว่าตอนนี้ขยะที่ถูกทิ้งที่ร้อยเอ็ดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ100 ตันต่อวันนะฮะก็เอา
ครับ
1,000 คูณเข้าไปก็ประมาณสักเกือบแสนกิโลกรัมต่อวันนะฮะตอนนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดต้องหาวิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าที่ทิ้งขยะตอนนี้มันเริ่มไม่พอฮะและที่สำคัญคือปริมาณขยะที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนี่นะฮะมันทำให้ขยะมันล้นออกมาริมถนนคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็ค่อนข้างลำบากครับจุดที่เป็นปัญหากันอยู่นะครับอยู่ในพื้นที่บ้านหนองนาสร้างหมู่
ครับ
19 ตำบลเหนือเมืองริมถนนเส้นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับ ห่างจากตัวเมืองไปประมาณสัก5 กิโลเมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้เขาจัดเอาไว้เป็นพื้นที่ในการทิ้งขยะสำหรับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนื้อที่กว่า 30 ไร่แต่ว่าตอนนี้ปริมาณขยะมันเพิ่มขึ้นทุกวันครับที่ทิ้งขยะก็ไม่พอแล้วตามภาพที่เห็นมันก็เริ่มล้นเข้ามาริมถนนนะครับขยะจากทุกมุมเมืองของร้อยเอ็ดถูกออกมาทิ้งที่นี่วันละประมาณ100
ครับ
ตันจนกลายเป็นปัญหาครับที่สำคัญคือนอกจากมันจะมากินพื้นที่การจราจรแล้วตอนนี้มันยังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับก็ส่งผลกระทบนะครับกับประชาชนนะครับที่มีบ้านพักอาศัยอยู่แถวแถวนั้นนะครับเพราะว่ากลิ่นเองก็ค่อนข้างเหม็นด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยในภาพรวมด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับทางผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคุณสฤษดิ์วิทูลนะครับพร้อมคณะนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับตอนนี้หาแนวทางต่างๆในการแก้ปัญหาอย่างระยะสั้นนะครับก็ตั้งเวรยามขึ้นมานะครับเฝ้าระวังไม่มีประชาชนนะครับลักลอบทิ้งขยะบนไหล่ถนนแล้วก็ขนย้ายขยะนะครับที่อยู่ริมถนนออกทั้งหมดเพื่อที่จะเปิดช่องทางนะครับให้รถยนต์สามารถที่จะ
ครับ
สัญจรไปมาได้นะครับไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ในละแวกใกล้เคียงส่วนการแก้ปัญหานะครับทางผู้ว่าบอกว่าต้องแก้กันเนี่ยตั้งแต่ต้นทางก็คือให้ทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่คือต้องเริ่มต้นจากการคัดแยกขยะอย่างเป็นรูปธรรมก่อนคือถ้าเริ่มจากทางเทศบาลแล้วนะครับต่อไปนี้ก็ให้อีก6ท้องถิ่นก็ต้องคัดแยกขยะเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องให้ความรู้กับประชาชนกับทางชุมชนต่างๆนะครับร่วมการคัดแยกขยะก่อนที่จะนำขยะมาทิ้งที่บ่อขยะนะครับส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับตอนนี้ก็ไปทำสัญญาจ้างเหมาการจัดเก็บขยะถาวรกับบริษัทกำจัดขยะไปแล้วงบประมาณ187ล้านบาทก็จะเข้ามาแก้ปัญหานะครับคาดว่าน่าจะสำเร็จเนี่ยคือเดือนตุลาคมแล้วก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆหน้าถนนด้วยนะครับก็คาดว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์นี่น่าจะเสร็จภายใน6เดือนครับ
ครับ คือนอกจากตัวเทศบาลแล้วนะฮะก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนแยกขยะกันที่บ้านฮะเพราะว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหานะครับตั้งแต่ต้นทางถ้าเกิดเราแยกขยะได้เนี่ยมันก็จะช่วยลดปริมาณขยะที่เอาไปทิ้งเอาไปกองเอาไว้เพราะว่าบางอย่างมันถูกนำไปรีไซเคิลหรือว่านำไปขายได้จะได้สามารถใช้ทันทีนะครับ
ครับ ครับ